เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับวันนี้ผมนะครับ BOY TV ก็อยู่ใน Discord ของผมเองนะครับ วันนี้ผมไม่มีคลิปจะลงครับ ผมอัดเกม Free Fire ไป2รอบแล้ว <laughs> แต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะ fail นิดนึงนะ มันไม่ได้ fail นิดนึงหรอกมัน fail มากเลยแหละ วันนี้ผมก็ไม่รู้จะมาทำอะไรเหมือนกันใน Discord ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าผมคิดได้ยังไงว่าจะมาอัดคลิปใน Discord แต่ว่าก็มันไม่มีคลิปจะลงจริงๆอ่ะคุณผู้ชม ลง Roblox คุณผู้ชมน่าจะเบื่อแล้ว โอเคใน Discord ผมก็มีสมาชิกอยู่ 1 2 3 4 5มีอยู่5คน ถ้านับรวมผมด้วยนะคุณผู้ชม โอเคนะคุณผู้ชม แต่ และ มันก็มีแค่นี้แหละคุณผู้ชม ผมก็ไม่รู้ว่าจะอะไรต่อแล้ว ทุกคนออฟไลน์กันหมดเลยแล้ว ผมจะทำคลิปยังไงเนี่ยชิบหาย โอ้ย ในดีอ่ะ ก็ยังมีคนอยู่ โอเค ก็ยังมีคนอยู่ในกลุ่ม Friend Boy The Friend Boy ใช่ป่าวะน่าจะใช่คุณผู้ชม ผมขี้เกียจเข้า Google Translate ละ <coughs> โควิด-19 โอเคนะคุณผู้ชมในกลุ่มนี้ก็ผมขอโปรโมทให้เขาหน่อยแล้วกัน ในกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มของ The Friend Boy นั่นแหละนั่นแหละคุณผู้ชม เป็นกลุ่มที่จะรวม มันไม่ได้รวมหรอก เป็นกลุ่มช่องของเขานั่นแหละเวลามีอะไรก็จะ คุยกันอย่างเนี้ยน่าจะใช่ป่ะผมก็ยังไม่รู้ ผมก็ไม่ใช่เจ้าของกลุ่มนี้ไปถามเขาไปถามเจ้าตัวเอาเอง นี่ผมแถได้ประมาณ2นาทีแล้วแถได้ประมาณ2นาที <laughs> มันก็ไม่มีอะไรจะอัดคลิปจริงๆอ่ะคุณผู้ชม จบตอนนี้เลยได้ไหม มันก็2นาทีอยู่อ่ะ มันน่าจะนี้สั้นเกินไปอ่ะ คลิปผมมันสั้น คลิปผมเป็นคลิปสั้นๆ แต่ว่าไม่ควรสั้นขนาดนี้ มันไม่ควรสั้นขนาดนี้คุณผู้ชม คุณผู้ชมน่าจะเข้าใจกันดี จะแถไงต่อวะเนี่ย จะหาอะไรทำดีวะ อะไรทำดีวะ ทำไมผมแถได้ขนาดนี้เลยวะ นี่4นาทีแล้วน่าจะพอแล้วมั้ง น่าจะพอแล้วแหละถ้าใครอยากเข้าร่วมกลุ่ม Discord ผมทิ้งไอ้ลิงก์ไว้ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคุณผู้ชมนะ โอเค เดี๋ยวผมแชร์ลิงก์ The Flame Boy ด้วยคุณผู้ชมนะ เราต้องช่วยๆกันในยุคโควิด ไม่เกี่ยวอะไรกันเนี่ย
I can hear your laughter coming waves across the shore. Oh, maybe you could fly my kite, babe. Maybe you could fly my kite, babe. I can hear your laughter coming waves across the shore. Oh, maybe you could fly my kite, babe. Maybe you could fly my kite, babe. We could be You're the one I'm looking for. Oh, maybe you could fly my kite, babe. Maybe you could fly my kite, babe.